เหลือเวลาอีกแค่ สิบห้า วันที่จะมีการเลือก กรรมการวาระที่ แปด ซึ่งมีการปิดรับสมัคร เป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และจะมีการเลือก กรรมการในวันที่ หนึ่ง กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อน สิบห้าจุด ศูนย์ศูนย์ น จำนวนกรรมการที่จะเลือกในครั้งนี้ สิบสอง ท่านจาก สี่สิบสอง ท่าน และมีการนับคะแนนในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้าโมงเช้า ณ ห้องประชุม เก้า ชั้น เจ็ด ตึก หก สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ด้วยระบบ เครื่องสแกนบัตรเลือกตั้ง แบบใหม่ หวังว่าการนับคะแนนในครั้งนี้ คงจะ ใสสะอาดโปร่งใสยุติธรรมและ ทราบผล กรรมการจาก สี่สิบสอง ท่าน เหลือ สิบสอง ท่านที่จะเข้ามารับใช้เข้ามา อาสาพัฒนาวิชาชีพเภสัชกรรมของเราทุกๆคน ให้เจริญ ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น และทำตามนโยบายที่ท่านให้สัญญา กับสมาชิก ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการจับฉลากหมายเลขประจำตัวผู้สมัครรับเลือก เป็นกรรมการทั้งสิ้น สี่สิบสอง ท่าน มีทั้งผู้สมัครอิสระ และผู้สมัครในนามของทีม แต่ละทีมจะ มีผู้สมัคร สิบสอง ท่าน เรามาดู ทีมอิสระว่ามี ท่านใดบ้างที่ลงสมัครในการเลือก เป็นกรรมการสภาวาระ แปด ในครั้งนี้ เภสัชกรหญิงรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจนจิลาเรืองชยจตุพร ผู้สมัครอิสระหมายเลขสาม เภสัชกรรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วงศ์วิวัฒน์ทัศนียกุลผู้สมัครอิสระหมายเลขสอง เภสัชกรอัมพลอรดีผู้สมัครอิสระหมายเลขสี่สิบสอง เภสัชกรสุภกันจันทวงศ์ผู้สมัครอิสระหมายเลขสี่เภสัชกรสามารถเอื้อมเก็บผู้สมัครอิสระหมายเลขหนึ่งเภสัชกรวิชัยอึ้งไพบูลย์ผู้สมัครอิสระหมายเลขสี่ ส่วน ผู้สมัครในนามทีมจะมีด้วยกันสามทีมก็คือทีมเขียวมะกอกก้าวไกลทีมมงคลนามเภสัชกรรม ซึ่งสองทีมนั้นมี Facebook Page เป็นของตัวเองสำหรับสมาชิกที่สนใจประวัติและนโยบายของทีมเขียวมะกอกก้าวไกลและทีมมงคลนามเภสัชกรรมตลอดจนประวัติและข้อความที่สื่อถึงสมาชิก สามารถเข้าไปที่ Facebook Page ของทีมเขียวมะกอกก้าวไกลและทีมมงคลนามเภสัชกรรมส่วนทีมรวมพลังวิชาชีพนั้นยังไม่มี Facebook Page และนโยบาย ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนผมได้ถ่ายภาพแผ่นพับนโยบายคร่าวๆ ห้า ข้อของทีมรวมพลังวิชาชีพและรายชื่อกรรมการที่สมัครทั้ง สิบสอง ท่าน เรามาดูทีมแรกก็คือทีมเขียวมะกอกก้าวไกลได้ผู้ได้จับฉลากหมายเลขประจำตัวกรรมการหมายเลข หกถึงสิบเจ็ด มีกรรมการที่ลงสมัครดังต่อไปนี้ เภสัชกรศาสตราจารย์พิเศษด็อกเตอร์สุมนสกลชัย ผู้สมัครทีมเขียวมะกอกก้าวไกลหมายเลขหก เภสัชกรด็อกเตอร์นินสุวรรณลีลารัศมี ทีมเขียวมะกอกก้าวไกลหมายเลขเจ็ด อดีตกรรมการสภาวาระเจ็ด เภสัชกรหญิงผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นิตยาวันกุลนาวัน ทีมเขียวมะกอกก้าวไกลหมายเลขแปด อุปนายก สมาคมเภสัชกรรมชุมชนแห่งประเทศไทยและเป็นอาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เภสัชกรหญิงอังคณาศรีนามวงศ์ทีมเขียวมะกอกก้าวไกลหมายเลขเก้า เภสัชกรหญิงผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษอาภรณ์จตุรพัฒน์ละวงศ์ทีมเขียวมะกอกก้าวไกลหมายเลขสิบ เภสัชกรสุรศักดิ์นำชัยทศพรทีมเขียวมะกอกก้าวไกลหมายเลขสิบเอ็ด เภสัชกรประทินอึงวัฒนากุลทีมเขียวมะกอกก้าวไกลหมายเลขสิบสอง อดีตกรรมการสภาวาระเจ็ด เภสัชกรสมพงษ์คำสารทีมเขียวมะกอกก้าวไกลหมายเลขสิบสามเภสัชกรธีรวิทย์บำรุงศรีทีมเขียวมะกอกก้าวไกลหมายเลขสิบสี่เภสัชกรหญิงจันทิมาโยธาพิทักษ์ทีมเขียวมะกอกก้าวไกลหมายเลขสิบห้าเภสัชกรดรอภิสิทธิ์ฉัตร ธนานนท์ ทีมเขียวมะกอกก้าวไกลหมายเลขสิบหกเภสัชกรหญิงรองศาสตราจารย์ดรจุฑามณีสุทธิศรีสัง ทีมเขียวมะกอกก้าวไกลหมายเลขสิบเจ็ดอดีตกรรมการสภาวาระที่ เจ็ดและเป็นคณบดีคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ทีมที่สองก็คือทีมรวมพลังวิชาชีพ The All for One Team จับฉลากได้หมายเลข สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีผู้สมัครดังต่อไปนี้เภสัชกรธีระชกาศณโรดม ทีมรวมพลังวิชาชีพหมายเลข สิบแปด เภสัชกรศรีนวลกรชกร กรด กรกชกร หมายเลข สิบเก้า ทีมรวมพลังวิชาชีพต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อ และนาม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าอ่านผิดพลาดชื่อและนามสกุล เภสัชกรหญิงด็อกเตอร์พิกุลเสียงประเสริฐทีมรวมพลังวิชาชีพหมายเลข ยี่สิบ เภสัชกรสมรัก ธีระตกุลพิสารทีมรวมพลังวิชาชีพหมายเลข ยี่สิบเอ็ด เภสัชกรกมลศักดิ์เรืองเจริญรุ่งทีมรวมพลังวิชาชีพหมายเลข ยี่สิบสอง เภสัชกรพันเอกสมโชคแดงบรรจง ทีมรวมพลังวิชาชีพหมายเลข ยี่สิบสาม อดีตกรรมการสภาวาระที่ เจ็ด ส่วนหมายเลข สิบแปด เภสัชกรธีระชกาศณโรดม อดีตกรรมการสภาวาระที่ เจ็ด เช่นกัน เภสัชกรหญิงสสิมาอาจสงครามทีมรวมพลังวิชาชีพหมายเลข ยี่สิบสี่ เภสัชกร จิตติวิมไตรเมฆ ผู้สมัครรวมพลังวิชาชีพหมายเลข ยี่สิบห้า เภสัชกรหญิงมาลินีอุทิตานนท์ทีมรวมพลังวิชาชีพหมายเลข ยี่สิบหก เภสัชกรดรสุวิทย์ธีระกุลชนทีมรวมพลังวิชาชีพหมายเลข ยี่สิบเจ็ด เภสัชกรร้อยโททวีสิทธิ์วีระวัฒนชัย ทีมรวมพลังวิชาชีพ หมายเลข ยี่สิบแปด เคยสมัคร กรรมการสภาวาระที่ หก แต่ยังไม่ได้รับ เลือกจากสมาชิก เภสัชกรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุรินทร์ ตอศรีวงศ์ทีมรวมพลังวิชาชีพได้หมายเลข ยี่ สิบเก้า ส่วนทีมมงคลนามเภสัชกรรม ได้หมายเลข สามสิบถึงสี่สิบเอ็ด ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอดีตกรรมการ สภาวาระที่ เจ็ด และบางท่านก็เป็นอดีตกรรมการวาระที่ หก เรามาดู เภสัชกรรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิทยากูลสมบูรณ์ ทีมมงคลนามเภสัชกรรม หมายเลขสามสิบเภสัชกรวรวิทย์กิติวงศ์สุนทร ทีมมงคลนามเภสัชกรรมหมายเลขสามสิบเอ็ด เภสัชกรหญิงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรรณาศรีวิริยานุภาพ ทีมมงคลนามเภสัชกรรมหมายเลขสามสิบสอง เภสัชกรหญิงดอกเตอร์รุ่งทิวาหมื่นป่าทีมมงคลนามเภสัชกรรมหมายเลขสามสิบสาม เภสัชกรหญิงรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นุสราพร เกษมสมบูรณ์ทีมมงคลนามหมายเลขสามสิบสี่ซึ่งเราจะเห็นว่า ผู้สมัครหมายเลขสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ของทีมมงคลนามเภสัชกรรมนั้นเป็นอดีต กรรมการสภาวาระเจ็ดทั้งสิ้นสนใจสามารถเข้าไป เยี่ยมชม เฟซบุ๊ก ของสภาเภสัชกรรมและไปดูหน้าที่ตำแหน่งการงาน และหน้าตาของกรรมการดังกล่าวได้ เภสัชกรพานุโชคทองยังผู้สมัครทีมมงคลนามเภสัชกรรมหมายเลขสามสิบห้าอดีตกรรมการสภาวาระที่หก และเป็น บรรณาธิการวารสาร สภาเภสัชกรรม วาระที่เจ็ด เภสัชกรวัฒนาตั้งเกียรติกำจายทีมมงคลนามเภสัชกรรม หมายเลขสามสิบหก เภสัชกรหญิงอัชราเอกแสงสีทีมมงคลนามเภสัชกรรมหมายเลขสามสิบเจ็ด เภสัชกรจิระวิภาควงศ์ทีมมงคลนามเภสัชกรรมหมายเลขสามสิบแปดเภสัชกรเภสัชกรสายชนชำปฏิ ทีมมงคลนามเภสัชกรรมหมายเลขสามสิบเก้าเภสัชกรสุพนัยประเสริฐสุขทีมมงคลนามเภสัชกรรมหมายเลขสี่สิบและ เภสัชกรหญิงสุภาวดีเปล่งชัย ทีมมงคลนามเภสัชกรรมหมายเลขสี่สิบเอ็ด อดีต กรรมการสภาวาระที่หกและเป็น บรรณาธิการ วารสารสภาเภสัชกรรมวาระที่เจ็ด ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า หนึ่งเสียงของเพื่อนร่วมวิชาชีพสามารถกำหนดชะตาชีวิตของกรรมการสภาเภสัชได้เพราะสามปีจะมีการเลือกกรรมการหนึ่งครั้งดังนั้นขอให้สมาชิกและเพื่อนๆร่วมวิชาชีพ ต้องตื่นตัวและตระหนัก ตลอดจนรวมพลังเพื่อคัดสรรจาก สี่สิบสอง ให้เหลือ สิบสอง ท่านที่มีคุณภาพ ส่วน กรรมการที่มาจากแต่งตั้งและกรรมการที่มาโดยตำแหน่ง ตรงนี้สมาชิกไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายไม่มีสิทธิ์ไปเลือก ซึ่งมีด้วยกัน สิบสอง ท่าน รวม กรรมการที่ลงสมัครอีก สิบสอง ท่าน ตรงนี้เป็นสิทธิ์ของสมาชิกที่จะใช้สิทธิ์ในการ กาบัตรเลือกตั้ง และต้องใช้ปากกาและหมึกสีเดียวกัน กรณีที่มีการขีดลบขูดค่า อย่าลืมลงรายชื่อ หรือลงลายเซ็นของสมาชิกกำกับไว้ด้วยทุกครั้งและ โปรดส่งบัตรเลือกตั้งกรรมการ ก่อน วันที่ สามสิบ ตุลาคมและก่อนเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.และขอให้เพื่อนร่วมวิชาชีพเภสัชกรรมทุกๆท่านตรวจสอบ บัตรลงคะแนนก่อนที่จะส่งกลับมาที่ ประธานคณะอนุอำนวยการเลือกตั้งสภาเภสัชกรรม ว่า ได้ใส่รายละเอียด ครบถ้วนหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นชื่อสมาชิก เลขที่ใบประกอบโรคศิลปะวิชาชีพเภสัชกรรมตลอดจนการกา บัตร สามารถกาได้น้อยกว่า สิบสอง ช่องได้และนับ ตามจำนวนช่อง กาช่องไม่ใช้สิทธิ์ในการ ลงคะแนนไม่ถือว่าเป็นบัตรเสียแต่ไม่มีการนับคะแนนในบัตรเลือกตั้ง นั้น และจะมีการนับ คะแนนบัตรเลือกตั้งในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้าโมงเช้า ชั้น เจ็ด ตึก หก สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาร์มไทย แอท ฟาร์มาซีคอนซิล ดอท โอ อาร์ จี หรือเว็บไซต์ของ สภาเภสัชกรรมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาร์มาซีคอนซิล ดอท โอ อาร์ จี หรือเข้าไปที่ Facebook ของสภาเภสัชกรรมเพื่อไปทราบรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับกรรมการที่ลงสมัครในการ ในครั้งนี้ในวาระที่ แปด ที่จะมีขึ้นอีกไม่ถึง สิบเจ็ด วัน ด้วยความปรารถนาดีและหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงสามารถ พลิกชะตาชีวิตของกรรมการได้และพัฒนาวิชาชีพเภสัชกรรมของเราให้เจริญก้าวหน้า